ราคะราคะ ราคะเหรอราคะก็ อ่าก็ third party นะ ก็นี่ไง ได้ third party ไงสาวๆไงมีความสุขกับสาวๆ ใช้เงิน โลกใบที่สอง อืม มีความสุขสนุกสนานกับการเดินทางท่องเที่ยว นี่ไงกับพวก กับอีพวกมือที่สองที่สองอะไร โลกใบที่สองอะนะ อืม กับคนในครอบครัวเหรอ ไม่สนดูดิ แล้วสุดท้ายเหรอ อ๋อเขาตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเขาจะ ตัดสินใจเด็ดขาดไป อยู่คนเดียว ต่างคนต่างอยู่ คือตัดสินใจอยากจะกลับมาคืนดีนะ แต่ มันตอนแรกก็เหมือนกับ จะไปแล้วไปรับอะนะ แต่ ไปแล้ว เจอแต่สิ่งปลอมๆไง ไปเจอแต่ของปลอมๆ สุดท้ายก็อยากกลับมา อยากกลับเข้ามา นี่ไง ไปเจอรักซ้อน ไปเจอคนที่มีคู่ มีเจ้าของอยู่แล้ว คิดว่าตัวเอง เลิศเลอ perfect ไง สุดท้ายก็เหรอ โอ้โห ขี่ม้าแห้งคือเดินอยู่แล้ว คิดว่าตัวเอง perfect ดี ใช่ไหม สุดท้ายก็ โอ้โห ตอนนี้เหรอ ตอนสุดท้ายนะ รวมกันนี่แหละ เออเนี่ย สิ่งที่เขาทำมันนะก็คือ เขาต้องการชีวิตอิสระใช่ไหม โอ้ยทำอะไรก็ได้คือ ฉันไม่มีครอบครัว ฉันไม่ได้แต่งงาน อะไรเงี้ย ฉันแบบ เจ้าชู้ไง อะไรเงี้ย อืม ใช้เงินแบบ โอ้โห เปย์ ใช้เงินฉ่ำ ใครใครเห็นก็แบบ โอ้ย ใจดี สายเปย์ คนรวยเศรษฐี ใช้เงิน ปลอม ประมาณว่า โอ้ย คุณคือ ไหนดูก่อนคืออะไร มันคืออะไร ใครเนี่ย บุคคลที่หนึ่ง อะไรของเขาเนี่ย ผู้ชายคนเนี้ย ต้องการชีวิตอิสระ และตอนนี้เป็นไง คิดถึง ต้องการขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง จะติดต่อสื่อสารเจรจา ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ขอโอกาสครั้งยิ่งใหญ่นะ ที่ทำผิดพลาดมากๆ เพราะว่าเธอคือโลกทั้งใบของฉัน แต่คุณทำอะไรลงไปล่ะคะ หืม ทำอะไรลงไป ดึงมือที่สามเข้ามา ใช่เหรอ รักแบบไหนอ่ะ ดึงมือที่สามเข้ามา ว่าไม่ใช่รักแล้วแหละ ตอแหล ไม่อยากจะเสีย ทรัพย์สินไง เออ ไม่อยากจะเสียสินสมรสไง ฉลาด หัวโม หัวมา